내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸. 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. Then you ring my valentine. Sunny day you make my dream come true.
ฝรั่งกับคนไทยมาที่สวน อันนี้ตอนเช้ามีหมอก ตอนผมดูเป็นอะไรที่สวนไม่มาหลายหลายวัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาสวนจ้า
สวนสกปรกขนาดนี้คนไทย
<laughs> สวนสกปรกขนาดนี้คนไทยสัน
มารู้สถานที่ไหนทำสะอาด
มาสวนจ้าเบื้องสวนจ้า หมอกอะโอ้ หมอกลงหนาตึบเลยจ้า
คนไทยคุณมาตามผักชี
<laughs> หักชี้กับตายละ
ได้เก็บมีอยู่ได้ไหม
ก็ได้เก็บกินอยู่ดอกมั้ง ในใจฝรั่งเก็บกะหล่ำดาวจ้ะเอากะหล่ำดาวไปเฮ็ดกินจ้ะอยากกิน
<laughs> โอ้คนไทยคุกมาตะลำดาวของคุณเป็นเสีย
ไม่เสียหรอกมันล้มเฉย
ลมข้างหลัง โอ้
เอากระมังไปเก็บ
มากระมังก่อน
เอากระมังก่อน <laughs> กะหล่ำดาวต้นสูงๆจ้ะสูงใหญ่เด้อปีนี้งาม
อู้ใหญ่ขนาดนี้คนไทย
เดี๋ยว
อู้สุดยอด
อะไรนะ
สุดยอด
สุยศวสันวาสุดยอดอะจ้ะ <laughs> สุยศวสันวา
โอ้คนไทยคุกมา เก็บอันนี้ที่เขาลงไหม
อันใหญ่ไหม
Ja, guck mal.
อันใหญ่ก็เก็บ
Komm.
สวนข้างอัน บ้านสวนข้างบ้านแล้วจ้ะ สวนเพื่อนบ้านจ้ะ คนจะหมอก คนน่ะหมอกจ้ะ ลองเปิดน้ำก๊อกน้ำทิม ต้องเอาน้ำออกจากถังอะจ้ะเดี๋ยวหิมะมา น้ำในถังเป็นน้ำแข็งนะถังแตกจ้ะ
Ja. <laughs> เราขนาดนี้คนไทย เฮ้ย guck mal.
โอ้อันนี้นะ
<laughs>
โอ้ย โอ้มันล่มอะจ้ะ มันล่มมันล่มเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนมันล่ม
ทุกคนทำไปออกก่อน
โอ้ยน้ำเย็นเย็น
<laughs> น่าจะดู กะหล่ำดาว โอ้กบกบ กบกบ
ต้นนี้มันล่ม
ดูแล้ว ได้เก็บแล้วทุกคน
ต้นนี้มันล่มอ่ะจ้ะ
ได้เก็บแล้วทุกคน เอ้ยอย่ากัดนี่
แข็ง
<laughs> อย่า เป็นเข่งนัมเบอร์หนึ่งเฮีย ข้างล่างมีเล็กๆแต่ข้างบนมีใหญ่อยู่คนไทย เล็กๆ เนียนใหญ่
เย็น
หนักขนาดนี้ โอ้ กะหล่ำดาวเป็นยากเก็บ <laughs> โอ้นี่สัตว์ใหญ่ ใหญ่โอ้สวยด้วย แบบนี้ก่อน เก็บช้าๆช้าๆเก็บ คนไทยได้กินมันเย็น นี่
ฝรั่งเฮ็ดอีหยังอยู่
<laughs> เก็บกะหล่ำดาวอยู่ ยากขนาดนี้โอ้คนไทย ทำไมมาพูด
แข็ง <laughs> เย็นมือไหม
เย็นมือ
มือเป็นเย็นไหม
เย็น โอ้เฮียสวย คนไทย สตาร์ทสวยข้างบน วนด้วย
หัวใหญ่
Ja.
ดอกใหญ่ดี
สตาร์ทหัวใหญ่
สวยด้วยอันนี้ ข้างบนสวยข้างล่างไม่ค่อยสวย
ข้างบนเป็นสวย ข้างล่างไม่เป็นสวย โอ้ยแข็งขาดนี่
เอาใบออกดิ ฝรั่งต่อสู้กับต้นกะหล่ำดาว โอ้เปียกหมดแล้วฝรั่ง
Hey, dat huer.
ดอกมันนี่ก็กินไอ้ยังก็ยอดมันก็กินได้แล้วจ้ะยอดมันเนี่ยเอาใบไปต้มกินได้คือกันจ้ะ เอาไปแกงส้มก็แซ่บ โอ้ก็เด็ดถิ่มมาใบอ่อนหนึ่งฝรั่งน่าจะเอาให้แน่
<laughs>
เสียดาย
Så เสร็จแล้ว
เสียดายรู้จักไหมเสียดาย
คนไทย อุ้ย อุ้ย เก็บกะหล่ำเต้ายากขนาดนี้ ทุกคน อย่ามาทำอะไรเป็นด้วยแล้ว อันนี้เป็นเข่งนัมเบอร์หนึ่งกะหล่ำเต้า เอ๊ะไปไหนเอ๊ะอยู่นี่
ไอ้ยอดเมื่อกี้ไม่น่าหักแล้วน่าใช้มีดตัดดีๆ
Ja.
เผื่อได้ก้านอ่อนๆด้วยข้างบนนะเห็นไหม
<laughs> Ja. เสร็จแล้ว
หมดแล้วเหรอ
Ja. เสร็จแล้ว นี่มีนิดเดียว ได้กิน
ฝรั่งหนาวไหม
นี่ฝรั่งมีแจ็คเก็ตอันใหญ่ แต่เป็นหนาวแล้ว
ฝรั่งใส่แจ็คเก็ตอ้วนนะ
Ja.
ใส่แจ็คเก็ตตัวใหญ่อะก็เลยไม่หนาวอะ
Ja.
มื้อนี้ก็ บ่หนาวปานใดจ้ะ
มานี่
เฮ็ดได้หยัง
เสร็จแล้ว ได้แล้วหมดแล้วได้หนึ่งคารามังอันใหญ่
ฝนตกใส่ หนาวจ้ะเย็นพร้อม
ทุกคนมกมก <laughs>
<laughs> ฝรั่ง
ฝรั่งเก็บแล้วได้แล้วหนึ่งคารามัง จากคนไทยเก็บไปเยอะผักชีที่ก็ได้เก็บ นั่น <laughs> ได้แล้ว
หนาวแล้วฮะ
อย่าว่าคนไทย
มื้อนี้ก็2 องศาแล้วจ้ะ2 องศาว่าหนาวปานใดจ้ะ ได้เบิ่งผักชีกับผักชี ได้ผักชีพอได้ไปกินบ่
<laughs> เก็บเก็บเก็บคนไทย
<laughs> ได้เก็บตรงนี้จักนิดหน่อยจ้ะ อันใหญ่ดีแล้ววะ
<laughs> อันนี้เป็นใยดี
เป็นใหญ่ดีเนาะ
เนี่ย นี่ใหญ่ดี โอ้ยบ้า โอ้โหเปียกปวดฝรั่ง แป๊บเดียว
โอ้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 น้ำกระเด็นกระเด็นฝรั่ง
ไอ้ใบน้ำก็ล็อก ที่อยู่ที่ไป โอ้เขาเก็บน้ำที่ไปด้วยอะคนไทย
เออ
เออ
ทำน้ำออกที่ใบ
มาได้เก็บ
ต้องเก็บเยอะนะเอาไว้ด้วย ไม่ต้องเก็บไปเยอะหรอกแค่นั้นก็กินไม่หมดแล้ว กระมังอันใหญ่ด้วย
นี่คนไทย แย่ขนาดนี้
ดอกใหญ่ดี
อย่าตะแกดีนี่เป็นดีมากๆ
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว กะละมังเฮียทำสะอาดได้กินหนึ่งรอบ
<laughs> ได้กินหนึ่งรอบมาสำหรับทุกคน
1 2 3 4 5ต้น หนึ่งอันกินแล้ว
ห้าต้นนะหนึ่ง
หนึ่งอันเก็บแล้ว
ห้าต้นหนึ่งต้นเก็บแล้วอะ หนึ่งต้นเก็บแล้วจ้ะนี่แค่นี้อะจ้ะที่สวนตอนนี้ เมื่อบ้านละจ้ะ มาเก็บกระหล่ำดาวซื้อจ้ะ
เก็บกะลำเต้าเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วอะคนไทย
ใช่
ครับเครื่องมือก่อนว่าทำอะไร
เมื่อบ้านละจ้ะ
กลับบ้านแล้วหนาวแล้ว
หนาวแล้วเหรอฝรั่ง
หนาวแล้วฝรั่ง <laughs> โอ้มาในทุ่งกะลำปลี
กระหล่ำดาว
กะลำเต้า
ไปบ้าน
จำ กลับบ้านแล้ว คนไทยเอาไปได้กับฝรั่ง
อันพากันมาเก็บกะหล่ำดาวอยู่สวนนึกเสื้อจ้ะ มาเศร้าอ่ะจ้ะ อากาศหนาวหนาว
ถนนเป็นเปียก
บ่ถึงกับหนาวแห้งอ่ะจ้ะ บ่ถึงกับหนาวแห้งแล้วมีหมอกอ่ะจ้ะ2 องศาจ้ะ2 องศาเด้อจ้ะเด้อ เวลาตอนเช้าแล้วจ้ะเด้อ ฝรั่งมากันเด้อ ตอนเช้าจ้ะ8 โมงเช้าจ้ะ8 โมงเช้าจ้ะ บรรยากาศแล้วจ้ะ บรรยากาศนอกสวนนะจ้ะ
ทุกคน หมอกหมอก
หมอกอะ
หมอกไม่เห็นอะไร เห็นนิดเดียว มาไทยมา เดิน
แล้วมีหมอกสิงามๆนะจ๊ะเนาะบรรยากาศ เฮ้ย เย็นมือ ไม่ได้ใส่ถุงมือมาดอกจ้ะ จับขากล่องขากล่องแห้งเย็นบัดเนี่ย นั่นนะ ทางเมื่อบ้าน อากาศเย็นหลายเย็นกระดอกระเดีย
<laughs> คนไทยมาไหน คนไทยเดินกลับบ้าน
มันไทยเดินถ่ายวิดีโอไม่ได้เดินกลับบ้านหนาวขนาดนี้เดินกลับบ้านยังไง เฮ้ยหนาวไปบ๊ายบายแล้วเมื่อบ้าน
ฮัลโหลทุกคนฮ่าฮ่ากุ๊กมา
ไม่เห็นหรอกเป็นหมอก
เห็นนิดเดียว
<laughs>
โอเคทุกคน
ฝรั่ง
มีแค่นี้ คนไทยกับฝรั่ง เก็บที่สวนคาลัมดาวตันมาที่สวน ดูที่สวนด้วยเป็นแบบไหน
เบิ่งสวนนะจ๊ะ เบิ่งสวนล่ะเก็บกะหล่ำดาวไปกินเนาะ
อย่า โอเคทุกคน ฝรั่งพูด bye bye กลับบ้านแล้ว สวัสดีครับขอบคุณครับทุกคน bye bye
เมื่อบ้านละจ้ามันมาเบิ่งสวนแล้วก็มาเก็บกะหล่ำดาวเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งอากาศเนี่ย
เก็บกะหล่ำดาวยาทุกนะครับ
หนาวหนาวอากาศ
หนาวฮ่าฮ่า
ฝรั่งวิ่งไปเลยวิ่งกลับบ้าน
<laughs>
ฝรั่งวิ่งกลับบ้าน <laughs> ให้วิ่งกลับบ้านไม่ได้วิ่งจ็อกกิ้ง
บอ <laughs>
ไปบ้าน
ไปบ้านหนาวขนาดนี้คนไทยมีเป็นเย็นแล้ว
วันนี้เย็นกับไม่เย็นมาก
มาได้อยู่นานๆ
เป็นนิดเดียวอากาศดี
<laughs>
ไปไปไป
บ๊ายบาย
ไปไปจ้าเมื่อบ้านเราแล้วจ้าเด้อ